ครับก็กล่าวสวัสดีนะครับผู้เข้าประชุมทุกท่านนะครับทั้ง onsite แล้วก็ออนไลน์นะครับผมเอ่อเรื่องวันนี้จะเป็นเรื่องของ Prac- อ่า practice approaching of anemia ครับผมก็คือเป็นปัญหาที่เจอได้บ่อยในเวชปฏิบัตินะครับแล้วก็จริงๆมันรวมถึงใน ไอ พี ดี ward ด้วยอะครับผม ก็ outline วันนี้ก็จะแบ่งเป็นตามการแบ่งประเภทของ anemia ครับผมก็คือเริ่มจาก approach ก่อนว่า anemia เป็นแบบไหน แล้วก็แยกออกเป็น สาม ซีรีส์นะครับก็คือ microcytic anemia แล้วก็ normocytic anemia แล้วก็ macrocytic anemia นะครับผม ตามอัลกอริทึมนะครับผมก็คือเมื่อคนไข้มีฮีโมโกลบินต่ำกว่า สิบสอง ในผู้หญิง หรือว่าต่ำกว่า สิบสาม ในผู้ชายครับเราก็จะดูว่าถ้ามันมีซีรีส์อื่นร่วมด้วย เช่น platelet ต่ำหรือว่าเม็ดเลือดขาวต่ำหรือเม็ดเลือดขาวเยอะครับอันเนี้ย ก็จะให้ likely ไปในทางเรื่องของ bone marrow disease ต่างๆ เช่นพวก malignancy ต่างๆอะครับผมซึ่งอยู่ใน bone marrow หรือแม้กระทั่งอาจจะเจอเรื่องของ metastatic invade เข้าไปใน bone marrow ได้เหมือนกัน เสร็จแล้วแต่ถ้าสมมติมันมีแค่เรื่องของซีรีส์เดียวของฮีโมโกลบินนะครับอันนี้ก็มาดูเรื่องของ อาจะเป็น อาร์ พี ไอ หรือว่าจะเป็น absolute retic count ซึ่งจะซึ่งอาจจะตรวจง่ายกว่าครับ absolute retic count ก็จะตัดที่ ห้าหมื่น ส่วน high absolute retic count ตัดที่ หนึ่งแสนนะครับถ้ามากกว่า หนึ่งแสน เนี่ยไม่ให้ ประเมินว่ามีการผลิตมากขึ้นและมีการทำลายอ่าการผลิตมากขึ้น เมื่อมันผลิตมากขึ้นมันหมายความว่า ใน system มัน loss ของตัว blood ไปแปลว่าให้ประเมินว่าอาจจะมีเรื่องของ blood loss นะครับผม แต่ถ้า เอ อาร์ ซี อยู่ที่ต่ำหรือ normal ให้ระวังว่าเอ๊ะมันอาจจะเป็นเรื่องของการผลิตที่น้อยเกินไปอะครับ คราวนี้เมื่อผลิตน้อยไปเราก็มาเช็คว่ามันอยู่ที่เป็นขนาดของเม็ดเลือดตรงไหนอะครับ ก็จะมีดูที่ เอ็ม ซี วี และ เอ็ม ซี เอช นะครับ ก็คือถ้าตัดที่ต่ำกว่า แปดสิบ ก็จะเป็น microcytic anemia ก็จะ ให้ส่ง Iron Study แต่ในเมืองไทยก็จะ suggest ว่าบางคนอาจจะต้องส่ง Hemoglobin Typing หรือว่าอาจจะดูที่blood smear ก่อนว่าลักษณะเม็ดเลือดเป็นแบบไหนนะครับ แต่ถ้าเป็น normocytic ก็คือ แปดสิบถึงหนึ่งร้อย อาจจะมีเรื่องปนๆของ Iron Study ที่อาจจะมี Iron Depletion ร่วมกับเรื่องของ Anemia of Inflammation เดี๋ยวจะกล่าวต่อไปนะครับ ส่วนถ้า เอ็ม ซี วี มากกว่า หนึ่งร้อย ให้ระวังว่าอาจจะเป็นเรื่องของ Megalocytic Megaloblastic นะครับ แล้วก็ Macrocytic Anemia เดี๋ยวจะมีdetail ต่อนะครับผม อันนี้เรื่องแรกเลยก็คือเรื่องของ Iron Deficiency Anemia อันนี้เป็น most common ที่เจอได้บ่อยในประชากร anemia ครับผม ก็คือในกลุ่มประชากรทั้งหมดที่เป็น anemia ครับ จะมี Iron Deficiency ตกอยู่ที่ประมาณ หนึ่ง ใน สาม ซึ่งถือว่าเยอะนะครับ จากนั้นเราจะมาดูว่านอกจาก ก่อนที่เราจะเกิด anemia ครับ จริงๆร่างกายเราอ่ะมันจะดึงเหล็กในร่างกายมาใช้ก่อน ในช่วงแรกถ้าคน normal ทั่วไป เราเหล็กจะถูกสะสมในรูปแบบของเฟอริติน ถ้าคนไข้ในช่วงแรกยังไม่มีอาการอาจจะมีเรื่องของเอ่อเรื่องของเฟอริตินที่ต่ำลงช้าๆครับจนกระทั่งสุดท้ายแล้วเมื่อปล่อย clinical มัน run ไปเรื่อยๆ ก็จะทำให้เกิดเม็ดเลือดที่น้อยลงครับเฟอริตินที่มันอ่า deplete มากครับก็จะก็จะไม่เกิดเริ่มมีอาการตอนท้ายได้ครับผม คราวนี้โดย definition นะครับที่ที่ของทาง Cappellini เขาจะกล่าวไว้ก็คือ anemia ของ iron deficiency ก็คือตัดที่ฮีโมโกลบิน สิบสาม ในผู้ชาย สิบสอง ในผู้หญิง แต่ว่าจะต้องร่วมกับมีเฟอริตินน้อยกว่า หนึ่งร้อย หรือ TSAT ต่ำกว่า ยี่สิบ และจะต้องไม่มี condition อื่นร่วมด้วย เช่นไม่มี inflammation ร่วมด้วย หรือว่ามีปัญหาเรื่องไตนะครับ หรือว่าไม่ก็ post chemotherapy คราวนี้ cause ของการเกิด anemia ครับของ iron deficiency จริงๆแบบมันมีหลาย cause มากเลยครับผม ในถ้าแปลกันง่ายๆก็คือ หนึ่ง กินได้น้อยหรือ สองอ่าเสียมันเยอะนะครับผม ซึ่งหรือว่ามีการใช้เยอะขึ้น โดยเฉพาะอ่า common ที่บ่อยที่สุดในสำหรับผู้หญิง ก็คือเรื่องของ blood loss เรื่องของประจำเดือนนะครับ ซึ่งบางคนก็บอกว่าอาจจะมีประจำเดือนปกติ แต่ว่าความปกติของแต่ละคนก็ไม่เหมือนกันนะครับ บางคนอาจจะใช้แบบตัว pad เยอะ แต่บอกว่าก็เป็นแบบแบบนี้มานานแล้ว แต่ก็เลยบอกว่าเป็นปกติ แต่จริงๆมันอาจจะไม่ปกติก็ได้นะครับ หรืออันที่สองก็คือเรื่องของกินได้น้อย เช่นคนไข้อาจจะไม่ได้หมายถึงว่าไม่อาจจะไม่ได้หมายถึงว่าเป็นแบบ poor appetite กินน้อยแต่ว่าอาจจะมีเรื่องของ diet restriction ไม่ทานเนื้อสัตว์อะไรเงี้ยครับผม หรือว่ามีเรื่องของ drug interaction ที่เจอกันบ่อยๆ เช่น พี พี ไอ เพราะว่าบางทีคนไข้แบบ dyspepsia ในเวชเวชปฏิบัติ แล้วเราก็ชอบจ่าย พี พี ไอ หรือว่า antacid ไปก็จะทำให้ไปขัดขวางการดูดซึมของเหล็กด้วยเหมือนกันนะครับ อีกอันนึงก็คือเรื่องของมี inflammation มาร่วมด้วย ก็คือเช่นคนไข้เป็นอ่า obesity คนไข้เป็น ดี เอ็ม หรือเป็น ซี เค ดี พวกนี้ก็จะทำให้เรื่องของอ่า inflammatory process ที่สูงขึ้นทำให้ hepcidin level เพิ่มขึ้น พวกนี้มันจะทำให้ ferritin ลดลงได้นะครับผม และการอ่า storage เหล็กก็แย่ลงด้วยนะครับ คราวนี้ตรวจร่างกายของเรามันจะเจออะไรได้บ้าง หนึ่ง ก็คือเรื่องอ่าถ้าอาการส่วนใหญ่ก็จะเป็นเรื่องของ fatigue ไม่มีอ่อนเพลียครับ หรือว่ากินได้น้อยเงี้ยครับผม แต่ว่าถ้าตรวจร่างกายประกอบด้วยอาจจะเจอเรื่องของลิ้นเป็น pale glossitis จะเป็นสีขาวบ้าง หรือว่าสีชมพูบ้างจะซึ่งจะขัดกับอีกอันนึงที่เป็น macrocytic anemia ที่จะเป็นเรื่องของ beefy tongue glossitis ซึ่งเป็นสีแดงนะครับ อันที่สองหรือว่าจะมีเรื่องของ multivitamin เอ่อ micronutrition อื่น ๆ ที่ loss ด้วยเหมือนกัน เช่น เรื่องของอ่า angular cheilitis ได้นะครับผม แล้วก็อื่นๆ ก็อาจจะมีเรื่องของอาการเหนื่อยหรือ heart failure ได้นะครับ แล้วก็ของ neuro ก็อาจจะมีเรื่องของ neurocognitive problem ได้หลงหลงลืมลืมอะไรเงี้ยเจอได้เหมือนกันนะครับผม คราวนี้การ treatment เนี่ย ปัจจุบันเราก็ standard treatment ถ้ามันง่ายๆก็คือเรื่องของให้ iron salt เป็น iron tab นะครับเป็น oral salt tab นะครับ แต่ว่าปัจจุบันเราก็มีสิ่งที่มาใช้ก็คือเป็น intravenous iron ซึ่งอันเนี้ย efficacy ดีกว่า แต่ว่าอาจจะมีข้อเสียตรงที่ว่าคนไข้จะต้องเสียเวลาในการให้ยาที่โรงพยาบาล หรือว่าเป็นคลินิกก็ได้ แต่ว่าประสิทธิภาพจะดีกว่า ส่วน iron ราคาถูกก็จริง แต่ว่าอาจจะมีปัญหาเช่นบางคนคนไข้ทานแล้วมีปัญหาเรื่อง จี ไอ side effect นะครับทานแล้วท้องผูกมาก หรือทานแล้วมีคือคลื่นไส้อาเจียนเยอะอย่างเงี้ยครับหรือว่ามีปัญหาเรื่อง drug interaction ค่อนข้างเยอะ บางคนก็ต้องทานยาประจำอย่างนี้ก็คือหลีกเลี่ยงไม่ได้ ก็อาจจะทำให้การดูดซึมเหล็กได้น้อยลงนะครับตอนนี้ success ในการ treatment ก็อาจจะน้อยลงด้วยนะครับ อีกแง่หนึ่งก็คือเรื่องของถ้าเจอซีดมาก ๆ แล้วคนไข้มีเรื่องของ cardiac manifestation การให้เลือดก็อาจจำเป็นจะต้องให้ในช่วงแรกนะครับ แต่สิ่งสำคัญก็คือเมื่อคนไข้เจอ iron deficiency เราต้องหา cause ให้เจอเสมอครับ เพราะคนเรามันไม่มีทางที่จะแบบไม่กินจนกระทั่งไม่มีเหล็กเลย มันอาจจะยาก มักจะมีเรื่องของประกอบก็ของ blood loss ร่วมด้วย โดยเฉพาะอย่างที่กล่าวไปผู้หญิงมากที่สุดก็คือเรื่องของ menorrhagia hypermenorrhea นะครับ ส่วนของผู้ชายที่จะเจอได้บ่อยก็คือ colorectal cancer หรือ gastric cancer ครับ คราวนี้ในเมืองไทยเราอ่ะจริง ๆ มี iron tab หมายถึง iron salt tab มีอยู่หลายรูปแบบทั้ง ferrous sulfate ferrous fumarate นะครับแต่ว่าที่จะแนะนำก็คือเป็นเรื่องของ iron ที่เป็นแบบ intravenous นะครับก็ตอนนี้ปัจจุบันเมืองไทยก็จะมีอยู่ สอง ตัวที่ใช้ก็คือ iron sucrose แล้วก็เป็น ferric carboxymaltose นะครับผมสำหรับโดสก็มี label ไว้ให้ด้านล่าง ส่วนใหญ่ iron sucrose เนี่ยก็จะให้สูงสุดก็คือประมาณ สองร้อย มิลลิกรัม per dose แล้วก็ให้ได้ถี่ถึง สามถึงห้า ครั้งต่อสัปดาห์ ส่วน ferric carboxymaltose ให้ได้ถึง ห้าร้อย ถึง หนึ่งพันห้าร้อย แต่ว่าอาจจะให้ vary ต่างไป เช่นอาจจะให้ทุกสัปดาห์ หรือว่าอาจจะให้ทุก หนึ่ง เดือนยังได้เลยครับผม คราวนี้เมื่อเราเติมเหล็กเข้าไปแล้วอ่ะให้เช็คเวลาปกติ ก็ในช่วงหนึ่งสัปดาห์แรกจะเห็นว่าถ้ากินเหล็กเข้าไปก็จะเพิ่ม reticulocyte count แต่ว่าส่วนใหญ่เราก็จะไม่ค่อยได้นัดกันภายใน หนึ่ง สัปดาห์ อาจจะนัดมาที่ หนึ่ง เดือนมาดูว่าคนไข้ฮีโมโกลบินเริ่มขึ้นแล้ว หรือเฟอริตินเริ่มขึ้นแล้วได้ครับผม แต่ถ้าสมมติรักษาไปประมาณ หนึ่ง เดือนแล้วปรากฏว่าฮีโมโกลบินยังไม่ขึ้นหรือเฟอริตินมันไม่ขึ้นให้เช็คด้วยว่าเกิดอะไรขึ้น หนึ่ง เราเอาเรา diag ผิดหรือเปล่า อันที่สองก็คือมันยังมีเลือดออกอยู่เรื่อยๆอะครับ เช่นโดยเฉพาะอย่างยิ่งพวกเป็น chronic blood loss โดยเฉพาะอย่างยิ่งพวก colorectal cancer นะครับ อันที่สามก็คือ compliance drug ก็คือบางคนคนไข้ทานยาไปประมาณวันสองวัน แล้วเริ่มมีอาการ จี ไอ effect แล้วก็ไม่ทานก็มี หรือว่า สี่ คนไข้มียา multi-drug ที่ไปซื้อมาข้างนอก เช่นยาลดกรดยาเคลือบกระเพาะอย่างเงี้ยก็อาจจะทำให้คนยาพวกนี้มันตีกับเหล็กที่เราให้ให้ทานเป็น oral ได้นะครับ เสร็จแล้วเมื่อประเมินไปมา หนึ่ง เดือนแล้วปรากฏว่าฮีโมโกลบินมันไม่ขึ้น หรือว่าเหล็กมันไม่ขึ้น อันเนี้ย oral อ่าไอแบบ oral form ของ iron therapy อาจจะไม่ได้ work และอาจจะต้องเปลี่ยนไปเป็น intravenous หรือว่าหา cause อื่นนะข้างบนนะครับ เรื่องที่ สอง คือ thalassemia disease จริง ๆ แล้ว thalassemia disease มักจะเจอในของหมอเด็กมากกว่า แต่ว่าณปัจจุบันการ transfusion ที่ดีขึ้นในปัจจุบันช่วง สิบ ปีที่ผ่านมาทำให้ผู้ป่วยทาลัสซีเมียที่เป็น transfusion dependent ก็มีอายุยืนมากขึ้นนะครับ แต่ว่ากลุ่มคนเหล่านี้มักจะมีมีอาการที่ชัดเจนนะครับผมก็คืออมีเรื่องของ craniofacial malformation หรือว่ามีเรื่องของ ดี เอ็ม แล้วก็มีเรื่องของ stroke ได้นะครับผม แล้วก็มี gallstone ได้นะครับ ซึ่งอันนี้มันเป็นผลข้างเคียงจากการที่ร่างกายของเราอ่ะมันผลิตเลือดได้ไม่ดี แล้วก็มีการ absorb เหล็กที่มากขึ้น เพราะว่าร่างกายอ่ะมันส่งสัญญาณว่ามันเลือดที่ออกมามันมันมันคุณภาพไม่ดีอะครับ ร่างกายก็คิดว่ามันซีดตลอดเวลา ฉะนั้นคนกลุ่มเหล่านี้จะมีเรื่องของอ่า iron overload ได้ค่อนข้างง่าย รวมทั้งการทรีทเมนต์ของเราก็เพิ่มเหล็กไปในตัวด้วยนะครับ แต่ว่าเคสอย่างเงี้ยส่วนใหญ่ก็จะไม่ค่อยเจอในเวชปฏิบัติ มักจะมาส่งมาถึงมือหมอโรคเลือดเรียบร้อยแล้ว แต่ปัญหาคือเคสเหล่านี้จะเจอในคนไข้ที่เป็น trait ซึ่งเราอ่ะไม่ได้ตรวจกันประจำทุกคน เพราะว่าคนไทยเราอ่ะมีจีนจีนของทาลัสซีเมียอยู่ที่ประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ของประชากร ฉะนั้นจะเจอคนไข้ที่มี ซี บี ซี ไม่ได้แย่มากแต่ เอ็ม ซี วี ตัวเล็ก แล้วก็มาเจาะเลือด เสร็จแล้วเมื่อคนไข้มีอะไร trigger ทำให้เขาฮีโมโกลบิน drop เล็กหน่อย ก็จะทำให้เราได้รับคำปรึกษามาว่ามันซีดลงนะครับ คราวนี้สิ่งที่ดีที่สุดในการที่เราจะ predict ว่าเออคนไข้คนนี้มันเป็น iron deficiency หรือเป็นทาลัสซีเมียเนี่ยก็ดูว่า หนึ่ง ถ้ามี ซี บี ซี baseline กับ เอ็ม ซี วี baseline เนี่ยสามารถดูได้เลยนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งที่ต้องระวังคือคนไข้ทาลัสซีเมียที่ไม่ได้เป็นโรคนะครับหมายถึงคนไข้ก็ใช้ชีวิตปกติได้ แต่มี เอ็ม ซี วี ปกติ ก็จะมีอยู่สาม สามกลุ่มของทาลัสซีเมียที่ทำให้มี เอ็ม ซี วี ปกติได้ก็คือ alpha thal ทูนะครับ ซึ่งอันนี้เป็นพาหะ ซึ่งไม่มีอาการได้ homozygous อ่า homozygous ของ constant spring แล้วก็ hemoglobin E carrier พวกนี้ก็ไม่มีอาการนะครับผม จากนั้นอีกอันนึงที่พอจะคาดเดาได้ว่า หนึ่ง ถ้าคนไข้มี เอ็ม ซี วี ที่ลดลงซีดแล้วก็มีเกล็ดเลือดสูงให้ระวังว่าอาจจะมีเรื่องของ iron depletion แล้วก็อีกอันนึงก็คือถ้าคนไข้ไม่ได้เป็นทาลัสซีเมีย หรือว่าพวกคนไข้ตัดม้ามพวกนี้platelet ก็จะสูงได้เช่นกัน อันนี้ก็คืออยู่ที่การตรวจซักประวัติและตรวจร่างกายของเราด้วยนะครับมีคำแนะนำว่าถ้าเกิดสมมติเจอคนไข้ เอ็ม ซี วี ตัวเล็กเนี่ยร้อยต่ำกว่า แปดสิบ เนี่ยเออทำไงดี ก็ลองมาดูเช็คที่ อาร์ ดี ดับเบิลยู ได้ เดี๋ยวนี้ ซี บี ซี ส่วนใหญ่ก็ส่ง อาร์ ดี ดับเบิลยู ได้แหละ ก็คือดูที่ อาร์ ดี ดับเบิลยู ถ้าสมมติคนไข้ อาร์ ดี ดับเบิลยู ต่ำกว่า สิบสี่เปอร์เซ็นต์อันนี้ส่วนใหญ่เป็นทาลัสซีเมีย trait สามารถ exclude iron deficiency ได้เลย แต่พอเกิน สิบสี่ ขึ้นไปปั๊บอาจจะมี iron deplete ได้รวมได้อะครับผม จบในเรื่องของ microcytic anemia นะครับ อันนี้ก็ไปก็จะเป็น anemia inflammation สมัยก่อนอาจจะมีชื่อว่าเรื่องของ anemia of chronic disease หรือว่า anemia of in elderly อะค่ะ พวกนี้มันเกิดจากเรื่องของ inflammatory process ต่างๆ ซึ่งไซโตไคน์ต่างๆ เนี่ยมันจะไป blockage เรื่องของการ iron transfer นะครับ แล้วก็ iron absorption ได้ในในทางทางเดินอาหารนะครับผม คราวนี้ส่วนใหญ่ใน ใน inflammatory เอ้ย anemia of inflammation เนี่ย ส่วนใหญ่ฮีโมโกลบินเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ แปดถึงสิบ มันจะคนไข้มักจะไม่มีอาการด้วย แต่ถ้าฮีโมโกลบินต่ำกว่า แปด แล้ว เอ็ม ซี วี ปกติให้รีบให้หา cause ด้วยเผื่อมีโรคอย่างอื่นปะปนนะครับ อันนี้เป็น process ของร่างกายเมื่อเกิด inflammation จะเกิดอะไรขึ้น ก็จะไปโดน target organ ต่างๆ ก็คือเรื่องของ liver ferritin ในช่วงแรกจะ rise ขึ้น rise ขึ้นเล็กน้อย และจากจะ rise ขึ้น แล้วก็มี hepcidin ที่ rise ขึ้นจากการมันเพราะว่า ferritin มันเป็นส่วนเป็น inflammatory inflammatory protein ชนิดหนึ่งเช่นกันนะครับ แล้วก็ทำให้ transferrin ลดลงทำให้ absorb ของ iron ลดลงด้วย จากนั้นก็มีเรื่องของ macrophage ที่ทำให้กระถูกกระตุ้นด้วยไซโตไคน์ต่างๆทำให้ macrophage activity เพิ่มขึ้นดังนั้นคนเม็ดเลือดแดงตัวอายุมันก็จะลดลงด้วยครับผม แล้วก็ bone marrow ก็จะ response ต่อ อี พี โอ น้อยลงด้วย ฉะนั้นในคนไข้ เอ ไอ บางคนอาจจะเราจะต้อง prefer ให้การรักษาเป็นให้เป็น erythropoietin ฉีดนะครับผม ส่วน kidney ก็ทำให้ อี พี โอ ลดลง แล้วก็ตัว duodenum ก็คือเมื่อ inflammatory ร่างกายเราก็จะลด ferroportin ทำให้ลดการ absorb ของ iron ในทางเดินอาหารด้วย คราวนี้เราจะประเมินว่าในคนไข้ เอ ไอ เนี่ย คนไหนเนี่ยน่าสงสัยว่าจะเป็น เอ ไอ ใน โอ พี ดี case หนึ่ง คนไข้มีฮีโมโกลบินที่ซีดหรือว่า เอ็ม ซี วี อยู่ที่ normal นะแต่ว่าไม่มีอาการเลยเจาะเลือดมาก็เจอ หรือว่าก็อาจจะมี underlying disease หลาย ๆ อย่าง ดี เอ็ม hypertension ก็ยังรวมอยู่ในนั้นเหมือนกันนะครับผม หรือว่าคนไข้ที่มี เอ็ม ซี วี ต่ำกว่า แปดสิบ แต่ว่า fail iron therapy อันนี้ก็ให้ระวังว่าคนไข้อาจจะมี thalassemia trait แอบซ่อนอยู่ร่วมด้วยพร้อมกับ เอ ไอ นะครับ อันนี้อีกอันนึงก็คือเมื่อเรารักษาไปแล้ว ไปไปเจาะเลือด confirm แล้วพบว่าเฟอริตินสูง คราวนี้ไม่ได้ขาดเหล็กแน่ๆแล้ว อันนี้อาจจะเป็นเรื่องของ inflammation กับต้อง exclude กับ hematologic malignancy อื่น ๆ ที่ปะปนมาได้นะครับ ซึ่ง most common ส่วนใหญ่ช่วงก็จะเป็นเรื่องของ myelodysplastic syndrome ซึ่งอาจจะมีเรื่องของ cytopenia ของซีรีส์อื่นนะครับ หรือ multiple myeloma นะครับมีปัญหาเรื่องของ renal failure bone pain hypercalcemia หรือคนไข้มาด้วยปัญหาของ fracture bone ใน uncommon site นะครับ หรือ myelofibrosis อันนี้ถ้าตรวจร่างกายก็เจอตับม้ามโตและ pancytopenia ทุกซีรีส์ได้นะครับ อันนี้เป็นตารางสรุปให้อีกทีหนึ่งว่าแยกระหว่าง iron deficiency กับ Anemia of inflammation ต่างกันตรงไหนก็คือใน iron deficiency เนี่ยยังไง ferritin ก็จะต่ำแต่ใน inflammatory inflammation นั้น ferritin จะสูงนะครับเนาะส่วนอื่นๆอาจจะข้อมูลอาจจะไม่ได้ต่างกันมากนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะดูที่ เอ็ม ซี วี ร่วมด้วย แต่ว่า เอ็ม ซี วี อันเนี้ยคือเป็นเป็น text ของของ American Society Hematology เขาจะมี population ที่มีเรื่องของทาลัสซีเมียค่อนข้างน้อยนะครับดังนั้น เอ็ม ซี วี อาจจะ decrease ทั้งคู่ แต่ว่าของเราอะให้ caution มากกว่านิดนึง เพราะว่าทาลัสซีเมีย trait ค่อนข้างเยอะนะครับ อันที่ สอง ของ normocytic anemia ก็คือ hemolysis นะครับ อันนี้มันจะแบ่งออกมาเป็น hemolysis ก็แบ่งเป็นสอง site ก็คือ intravascular site กับ extravascular site นะครับ โดยอาการที่จะเด่นๆของ intravascular site ก็คือจะมีเรื่องของ jaundice หรือว่าเป็น dark urine หรือ hemoglobinuria หรือคนไข้มักจะบอกว่าปัสสาวะเป็นสีน้ำตาลอ่อนเพลียตัวเหลืองเนี่ยครับ แต่ถ้าเป็น extravascular site ส่วนใหญ่คนไข้ก็จะมีเรื่องของตับม้ามโต ในคนไข้ในทางอายุรกรรม ถ้ามีเรื่องของ hemolysis แล้วมีประวัติตอนเด็กๆ ได้เลือดบ่อยๆ ให้เช็คว่ามีโรคที่มันทางพันธุกรรมก็จะมี สาม โรคที่จะเจอได้อยู่บ่อยๆ ที่สามารถ drive มาถึงตอนโตได้ก็คือ thalassemia จี ซิก พี ดี deficiency หรือว่าเป็น เอช เอส นะคะเป็น spherocytosis นะครับคราวนี้เมื่อจะอันนึงที่จะเจอได้บ่อยคือ autoimmune เพราะว่าอันนี้มันเป็น acquired นะครับ ใน acquired ของผู้ใหญ่เนี่ยจริงๆมันมีได้ สองรูปแบบมีได้หลาย cause เลย ส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องของ infection หรือว่า autoimmune disease นะครับผม ซึ่ง infection ส่วนใหญ่ก็จะเป็นอ่า viral infection ก็ได้ หรือว่าเป็น เอช ไอ วี ก็ได้ ซึ่งจะเจอใน เอ ไอ เอช เอ ได้ เอ ไอ เอช เอ ได้เหมือนกัน แบคทีเรียจะเจอบ่อยก็คือ mycoplasma นะครับส่วน Leishmania ใน parasite ส่วนใหญ่ค่อนข้าง rare ไม่ค่อยเจอ อีกอันนึงก็คือบางทีเรา anemia เนาะแล้วก็ส่งแลบไปกราดไว้ก่อนก็เจอ direct Coombs test positive เราก็มาดูว่ามันมีโรคอะไรบ้างที่ direct เป็น false positive ก็ได้นะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเรื่องของ autoimmune antiphospholipid syndrome เอช ไอ วี infection นะครับเพราะนี้มันก็จะตัวตัว antibody มันเยอะอยู่แล้ว ฉะนั้นเวลาตรวจ DAT มันก็จะ positive ได้นะครับผม แต่ถ้า severe hemolysis มาก ๆ จนกระทั่งตัว immune มันถูกกำจัดไปหมดแล้วก็อาจจะเจอ false negative ได้เหมือนกัน ฉะนั้น direct Coombs test อาจจะไม่ได้ช่วยอะไรมาก อาจจะอาจจะให้เช็คกับเรื่องของ clinical แล้วก็ lab ต่างๆ แล้วก็ประวัตินะครับ อาจจะได้ผลมากกว่า ส่วนอันนี้ก็จะเป็น chronic warm type เอ ไอ เอช เอ ก็คือ เอ ไอ เอช เอ จริง ๆ มันมีทั้งแบบ acute ซึ่ง acute อาจจะเป็นเรื่อง acute มันมีหลายสาเหตุ แต่ว่าพอเป็น chronic type เนี่ยก็จะเป็นหายเป็นเป็นหายหาย แล้วพวกนี้คนไข้มักจะเป็น slow progression ค่อยๆ ซีดลงเรื่อยๆนะครับผม ก็จะมี สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์เป็นไม่ทราบสาเหตุ แล้วก็แบ่งอีกครึ่งหนึ่ง ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ก็จะเป็นเรื่องของ malignancy ที่เจอบ่อยๆ ก็คือ lymphoma หรือว่าเป็น ซี แอล แอล แล้วก็อีกครึ่งหนึ่งก็จะเป็นเรื่องของ autoimmune disease ต่างๆนะครับผม แล้วก็จะมีอีก ห้าเปอร์เซ็นต์ที่ติดเอาไว้ก็คือเป็นเรื่องของ infection นะครับ อันนี้ก็คือการตรวจร่างกายก็คือจะเจออะไรได้บ้างก็คืออันนี้จากประวัตินะครับเช่นที่แจ้งไปก็คือตัวเหลืองขึ้นหรือว่าสีปัสสาวะเป็นน้ำปลาอย่างเงี้ยครับผมหรืออ่อนเพลียนะครับแต่ส่วนใหญ่อ่อนเพลียมักจะเป็น rapid onset หมายถึงว่าคนไข้มีมี crisis hemolytic crisis ขึ้นมาแล้วคนไข้ก็จะอ่อนเพลียทันทีนะครับหรือว่ามีปัญหาเรื่อง renal failure hyperkalemia จากเรื่องของที่ตัว red cell มัน lysis ออกมาก็จะเกิดเรื่องของ อ่า renal fail ครับอันต่อไปก็คือ thromboembolic embolic event อันนี้จะเกิดขึ้นเพราะว่าเมื่อ red cell มันแตกออกมามันก็จะ trigger เรื่องของ immunothrombosis ได้ พวกนี้ก็จะกระตุ้นให้เกิด thrombosis ได้ ที่เจอบ่อยๆก็คือเป็น พี เอ็น เอช นะครับ แล้วก็แต่แต่ พี เอ็น เอช ก็จะมีซีดตับม้ามโตแล้วก็ hemolysis นะครับผม ส่วน autoimmune disease อาจจะเป็นเรื่องของตัวของ disease ของมันเองอยู่แล้ว เช่น เอส แอล อี with hemolysis อย่างเงี้ยครับผม ตับม้ามโตแล้วก็ต่อมน้ำเหลืองโตก็อาจจะรวมเอาพวก malignancy หรือว่า thalassemia ด้วยนะครับ แล้วก็หา sign อื่น ๆ ที่เกิดร่วมกับของโรค hemolysis เช่น autoimmune disease อย่างในรูปก็เป็น Raynaud phenomena นะครับผม หรือ malar rash discoid rash ก็จะเจอได้ อีกอันนึงก็คือเวลาสมมุติว่าคนไข้ซีดมากแล้วเราไป match เลือดแล้วเราได้รับ notify ว่าเนี่ยจาก blood bank ว่าเออเรา match เลือดได้ยากหาเลือดได้ยาก อันนี้ให้เป็น clue อีกอันนึงว่าให้ระวังว่าคนไข้คนนี้มันมีautoimmune อยู่นะครับหรือว่าไม่อย่างนั้นคนไข้ก็คือเป็นกลุ่มคนไข้ที่ได้รับเลือดมาบ่อยๆนะครับเช่นทาลัสซีเมียนะครับผม คราวนี้ management เบื้องต้นถ้าเราเจอก่อนนะครับ อันนี้ hydration ก่อน แต่ว่า hydration ให้เหมาะสมให้พอแบบให้คนไข้ euvolemia อย่าให้คนไข้ deplete ของ volume status ไม่อย่างนั้นตัว heme มันจะทำลายไตนะครับผม ส่วน transfusion อาจจะ match ได้ยาก แต่ว่าถ้าคนไข้มันมี life threatening ก็อาจจะจำเป็นต้องเป็น most compatible match cross ไปก่อนแล้วก็ให้ไปนะครับ ส่วน การให้อาจจะให้ช้าๆก่อนนะครับโดยปกติเราจะมักจะสั่ง หนึ่ง U drip ใน สี่ ชั่วโมง drip ใน สาม ชั่วโมง เคสเหล่านี้บางทีอาจจะต้องลดลงเหลือแบบประมาณครึ่ง U หรือว่าประมาณ สิบ ซีซี per กิโลแล้วก็ค่อย drip ช้าๆ แล้วค่อยมา แล้วค่อยมา drip บ่อยๆนะครับผม แล้วก็หา underlying disease ให้ได้ว่าคนไข้เกิดอะไรขึ้นว่าทำให้เกิด hemolysis นะครับผม แต่ในกรณีที่ idiopathic cause การ start prednisolone อาจจะเริ่มได้ แต่ว่าต้อง exclude ทุกอย่างว่าไม่มี infection ร่วมด้วยทำให้เกิด เอ ไอ เอช เอ อะไรอย่างเงี้ยครับ จากนั้นค่อยๆ slow tapering ระหว่างนี้เป็นการ treat เพื่อรอการ work up cause ด้วยนะครับ เรื่องสุดท้ายนะคะเป็น macrocytic anemia อันนี้ก็คืออยู่ที่ เอ็ม ซี วี มากกว่า หนึ่งร้อย แต่ว่ามันมีโรคอื่นด้วยที่มันทำให้ เอ็ม ซี วี มากกว่า หนึ่งร้อย ปกติ เอ็ม ซี วี ที่มากกว่า หนึ่งร้อย ก็จะมีเรื่องของอ่าคนไข้ เอ เอช เอ พอเกิด agglutination เครื่องมันก็จะ interpret ว่า red cell มันตัวใหญ่นะครับมันก็อ่านว่า เอ็ม ซี วี มากกว่า หนึ่งร้อย หรือว่าคนไข้มี hypothyroidism sideroblastic anemia หรือว่าอ่า vit บี สิบสอง หรือ folate def นะครับ ส่วน pernicious anemia มันเป็น autoimmune disease ของตัว vit บี สิบสอง cofactor นะครับ อีกอันนึงที่เจอได้ก็คือ myelodysplastic syndrome ใน cobalamin กับ folate deficiency นั้นก็จะมีอาการที่ เอ่อนอกจากซีดแล้วอาจจะเจออย่างอื่นที่เด่นๆ ก็คือเรื่องของอ่า neuro sign นะครับ ก็มีเคสเหมือนกันที่แบบคนไข้มาด้วยเรื่องของอ่า cognitive impair จริงๆ อาจจะ cognitive impair เนี่ยมันจะเอฟเฟกในทั้งคู่ทั้ง iron deficiency แล้วก็ตัว vit บี สิบสอง เหมือนกันนะครับ แต่ว่าอื่นๆที่จะเจอมากกว่าเช่นเรื่องของ weakness นะครับ หรือว่าเป็น เป็นเรื่องของ cord disease นะครับผม แล้วก็ อ่าเรื่อง psychiatric อันเนี้ยส่วนใหญ่มักจะเป็นแค่ อ่ามี report ว่าคนไข้อาจจะมีเรื่องของ psychosis ได้ แต่ว่าส่วนใหญ่มักจะเป็นแค่ case report นะครับ ส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องของ motor กับ sensation มากกว่า ส่วนอื่นๆ ก็คือตรวจร่างกายเจอ beefy tongue อะไรเงี้ยก็ให้คนไข้ตรวจร่างกายตรวจร่างกายก็ดูหน่อยว่าเผื่อมีนะครับ คราวเนี้ย ตัว vit บี สิบสอง กับ folate def อันเนี้ยที่สับที่ที่ทำไมถึงพูดเรื่องนี้เพราะว่า หนึ่ง มันมี cause ต่างๆ ที่ทำให้เกิดเรื่องของตัว cobalamin def ได้โดยเฉพาะอย่างยิ่งยาในปัจจุบันที่เจอบ่อยๆ ก็คืออ่าเมทฟอร์มิน โดยจริงๆ ใน guideline metformin ได้มีการระบุว่าถ้าสมมุติผู้ป่วยคนไหนได้รับเมทฟอร์มินนานติดต่อกันเกิน สี่ ปี suggest ว่าให้เจาะตัว vit บี สิบสอง level แต่ว่าในทางปฏิบัติอาจจะไม่ได้เจาะเพราะว่า lab มันไม่ได้ available ทุกที่ บางทีอาจจะเช็คแค่ ซี บี ซี ก่อนก็ได้นะครับผม ซึ่งพวกนี้เวลา treat อ่ะจริงๆ ก็จะเป็น I อ่าถ้ามี anemia เรียบร้อยแล้ว เราจะ treat เป็น ไอ เอ็ม เราจะไม่ได้ treat ให้เป็นแบบวิตามิน บี สิบสอง oral form นะครับผม แล้วก็จะให้เป็น ไอ เอ็ม form ไปก่อนช่วงสัป สัปดาห์แรกก็จะให้เป็น เจ็ด วัน จากนั้นก็ให้เป็น weekly จากนั้นก็ continue เป็น สาม เดือน ทุก สาม เดือนนะครับ อีกอันนึงก็คือที่ต้องระวังก็คือว่าคนไข้ปัจจุบันก็เริ่มมีเยอะขึ้นเป็นเป็นทางเรื่องของ bariatric surgery หรือว่าคนไข้มี post gastrectomy มาแบบว่าเรื่องของลดน้ำหนักเนี่ยครับหรือทำ ileal resection ก็ให้ระวังว่าพวกนี้มันจะ เสียของเรื่องของการให้ cofac บี สิบสอง cofactor หรือว่าที่ absorption ของ บี สิบสอง นะครับ พวกนี้ก็จะต้องให้เป็น supplement ทุก สาม สอง เดือนถึง สาม เดือนต่อนะครับ อีกอันนึงที่เป็น key ก็คือเรื่องของ folic acid โดยปกติ ตามอัลกอริทึมนี้ก็คือจะพบว่าในการสร้างเม็ดเลือดแดงนะครับในการผลิต ดี เอ็น เอ วิต บี สิบสอง กับ folic จะเป็นตัว key สำคัญในการให้ แต่ว่าถ้าเรา treat ด้วยการให้เติม folic ไปก่อน มันจะทำให้วิต บี สิบสอง โคเอนไซม์นั้น deplete ลงไปอีก ฉะนั้นเวลา treat macrocytic anemia ก็ suggest ไว้ว่าให้ treat วิต บี สิบสอง ให้เรียบร้อยก่อน อาจจะเริ่มที่ประมาณ หนึ่ง สัปดาห์แรกฉีดไปก่อน จากนั้นค่อยเติม folic ให้ทีหลังนะครับผม ก็ขอสรุปนะครับ อันนี้ทำให้เร็วกว่าเวลานะครับ ก็สรุปนะครับ anemia หนึ่งคนเนี่ยมันไม่ได้หมายความว่า ที่พูดพูดมาทั้งหมดนะ anemia หนึ่งคนมันอาจจะไม่ได้มีแค่ absolute cause อันเดียวนะครับ มันคนไข้มันอาจจะมีหลาย multifactorial ได้ในคนเดียวกัน ประวัติและการตรวจร่างกายก็สำคัญ เพราะว่าเราจะได้รู้ว่าจะส่ง work up อะไร เพราะว่าถ้าเราส่งหมดทั้ง panel อันเนี้ยเราก็คงไม่ไหว cost มันคงจะเยอะอะครับก็คงดูว่าตรวจร่างกายเจออะไรแล้วแล้วเราจะไปหา work up อะไรครับ แล้วก็ยิ่งการส่งตรวจที่เร็วขึ้น บางทีบางที่มีเรื่องของ turn around time ที่ช้า อาจจะ การส่งตรวจที่ตรงจุดแล้วอาจจะส่งปรึกษาตามมาที่หลังอาจจะทำให้ช่วยลดเวลาเรื่องของผู้ป่วย ในการพบแพทย์แล้วก็ได้รับการรักษาที่เร็วขึ้นนะครับ แล้วก็ช่วยลดเรื่องของการรักษาที่ หรือการส่งตรวจที่เกินความจำเป็นด้วยนะครับ ครับก็ขอจบการเสนอแค่นี้ครับผม
ก็ขอบคุณอาจารย์ณรงค์เดชมากนะครับ ซึ่งอาจารย์ก็ได้รีวิวเกี่ยวกับเรื่องของการ approach anemia ซึ่งผมคิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์ต่ออายุรแพทย์และแพทย์ทั่วๆไปนะครับ อาจารย์ได้เน้นถึงเรื่องบางบางเรื่องนะครับ เช่น เอ็ม ซี วี หรือว่าเรื่องของเอ่อพารามิเตอร์ต่างๆ ของเลือดของเม็ดเลือด ที่สำคัญที่สุดที่เป็นไปได้แล้วอยากจะให้ทุกๆท่านได้รับทราบก็คือเกี่ยวกับเรื่องของการดู blood smear นะครับ การดู blood smear เนี่ยมันเป็น basic เป็น basic lab ซึ่งผมคิดว่าทุกๆท่านเนี่ยอาจจะละเลยไปบ้างในบางที่ก็อยากจะขอเน้นเรื่อง blood smear นอกจากนั้น เอ็ม ซี วี นะครับในทางปฏิบัติเนี่ยอาจจะมีบางอย่างซึ่งจะมีผลต่อ เอ็ม ซี วี เช่นคนไข้ที่ติดเชื้อ เอช ไอ วี ก็ดี คนไข้ที่เป็น chronic hepatitis B บางอย่าง ต้องได้ยา antiretroviral drug ซึ่งพวกนั้นอาจจะมีผลต่อ เอ็ม ซี วี ได้ เพราะฉะนั้นต้องดู blood smear แล้วก็ประกอบกับอาการของคนไข้นะครับ ไม่ทราบมีคำถามอะไรจากที่ไหนไหมครับตอนนี้
ค่ะตอนนี้เท่าที่ดูทาง Facebook Live ยังไม่ยังไม่เจอคำถาม แล้วก็ทางระบบ Zoom ยังไม่มีใช่ไหมคะ ทีมงานยังไม่มีนะคะ ในห้องประชุมมีอยู่สองท่านเดี๋ยวขออนุญาตอาจารย์ค่ะเดี๋ยวขออนุญาต ด้านหลังก่อนได้ไหมคะถามไหมคะ เห็นยกมือเอาไม่ใช่โบกมือเฉยๆใช่ไหมคะอ๋อค่ะเชิญอาจารย์ภัทรดลค่ะ
เชิญอาจารย์ภัทรดลครับ
ครับขอบพระคุณอาจารย์ณรงค์เดชมากครับ ก็สรุปได้ดีเลยครับ ทีนี้มีข้อสงสัยก็คือเห็นมีน้องๆ intern ดูอยู่เยอะก็เลยคิดว่า microcytic anemia เจอเยอะครับ ทีนี้เรามีอาจารย์มีวิธี tip and trick สั้นๆไหมครับ ในการแยกระหว่าง iron def กับทาลัสซีเมีย แบบสมมติเจอแล้วหน้างานแบบ สามารถแยกได้อย่างเงี้ยครับ
รบกวนสไลด์ขึ้นตรงไหนอ๋อ ก็คือจริงๆมีสไลด์พูดไปแล้วนะฮะก็ตรงนี้ก็คือดูที่ อาร์ ดี ดับเบิลยู กับประวัติ จริงๆ อาร์ ดี ดับเบิลยู อาจจะช่วยได้ในแง่ว่าถ้า exclude iron deficiency anemia แต่ว่า depletion เมื่อ อาร์ ดี ดับเบิลยู มากกว่า สิบสี่ ปั๊บเนี่ยเริ่มแยกยากแล้ว คราวนี้อาจจะต้องดูที่คนไข้และหนึ่งคนไข้มีประวัติเคยรับเลือดมาก่อนหรือเปล่า โดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าเป็นคนไข้ทาลัสซีเมียส่วนใหญ่มักจะมีเช่นมี critical illness trigger มาก่อนและทำให้คนไข้ซีดได้ เพราะมี hemolysis เพิ่มขึ้นไอ้อย่างเงี้ยก็ clue ไปในทางเรื่องของทาลัสซีเมียมากกว่า แต่ว่าหรือว่าอาจจะประกอบเรื่องกับตรวจร่างกาย เช่นมีตับม้ามโตนิดหน่อยก็เชื่อได้นะครับ แต่ถ้า iron deficiency เนี่ยส่วนใหญ่ก็คือดูว่าหนึ่งผู้ป่วยอยู่ในช่วงวัยไหน ถ้าเป็นผู้ผู้ป่วยที่อายุอยู่ในอ่า middle age เงี้ยผู้หญิงเงี้ยให้ให้ซักประวัติเรื่องของประจำเดือน หรือว่าดู หรือว่าถ้าผู้ชายส่วนใหญ่ผู้ชายใน iron def ไม่ค่อยเจอเจอน้อยมากนะครับเนาะผู้ชายมักจะเจอในช่วงตั้งแต่อายุ ห้าสิบ ปีขึ้นไปที่อาจจะเจอเรื่องของ ซี เอ อ่า colon ได้อย่างเงี้ยครับให้ก็ให้ให้ suggest ระวังว่ามีมี clinical เหล่านี้ร่วมด้วยนะครับ อืม
อาจจะเพิ่มเติมนิดนะครับในส่วนถ้าในส่วนตัวที่เจอเนี่ยทาลัสซีเมียเนี่ยอาจจะเป็นถ้าเกิดเราเห็นผู้ป่วยที่หน้าตา picture ทาลัสซีเมียก็คงจะวินิจฉัยได้ตรงๆเลยนะครับแลบจะเป็นตัวช่วยเหมือนกัน ในกรณีที่เป็นทาลัสซีเมียบางอย่าง เช่น ฮีโมโกลบิน H disease พวกนี้นะครับเรามักจะพบว่า hematocrit เนี่ยมักจะมากมักจะมากกว่า สาม เท่าของฮีโมโกลบิน ซึ่งอันนี้เป็นลักษณะค่อนข้างจะเฉพาะของ H อาจจะช่วยบอกได้คร่าวๆบ้างนะครับรวมทั้ง blood smear ที่เรียนให้ทราบแล้วตะกี้นะครับ